เฮ้ย ใครอะ คนหรือเปล่าครับ ลุงมานอนตรงนี้เหรอครับเห็นเปลผูกอยู่อ่ะ เฮ้ย ทำไมตาเป็นอย่างนี้วะ ลุงชื่ออะไรครับลุง ลุงครับลุงเล่นของเหรอครับ อืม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  ได้ยินกูไหมมาละมาละดูดิว่าผีหรือคนวะ เต็มเต็ม ของเข้าตัวหรือเปล่า ลุง กัดฟันสู้เอาไว้มา สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Knyaw Kon Baekpay นะครับทุกคน ก็ทุกคนครับวันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆเนี่ย มาสำรวจบ้านยายปริกเนาะ ซึ่งผมไม่ได้มานานแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็เป็นโอกาสดีสำหรับผมนะเราจะมาดูกันนะครับว่า เด็กที่ผมเจอเนี่ยยังอยู่อีกหรือเปล่านะ ตอนนี้ผมก็เอาขนมมานะแต่ว่าผมเก็บ ไว้บนรถนู่นนะ ทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเดินสำรวจดูก่อนนะว่า แกยังอยู่อีกหรือเปล่าถ้าแกยังอยู่ก็เดี๋ยวจะให้ขนมแกกินนะแต่ถ้าไม่เจอก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับทุกคนครับโอเคตอนนี้ผมก็ได้ได้มาถึงอย่าง ปาก บ้านร้างแล้วนะครับทุกคนครับเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปสำรวจกันเลยนะครับไปทุกคน นี่นะครับทุกคนครับก็เอ้าเฮ้ย ขึ้นมาหุกเร็วเนี่ย เอ้า อากาศน่าจะร้อนแล้วก็คนอื่นจะมานอนแน่ๆเลยนะดูทรงแล้ว ดูนะครับทุกคน บ้านยายปริก ดูทรงแล้วเหมือนจะมีคนมานอนเล่น ในเวลากลางวันนะแต่เชื่อเถอะนะครับว่ากลางคืนเนี่ย น่าจะไม่มี คนประเภทนี้จะมานอนนะทุกคนเพราะว่าถ้ามานอนนี่ก็คือ สุดๆจริงๆนะ ดู สภาพอากาศนะครับ ค่อนข้างที่จะ อธิบายยากเลยนะครับทุกคน เอ้าเฮ้ยหนู เอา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 ทุกคนเห็นหนูปะ ตกใจหมดเลย นะ ดูสภาพนะครับทุกคน ยังเหมือนเดิมเป๊ะ นะแต่ว่าอันนี้หลังคานี่มันร่วงลงมาแล้วนะครับทุกคนครับ เขาเรียกว่าอะไรนะเพดานเหรอ ก็นั่นแหละนะครับทุกคน ก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมัน ค่อนข้างจะจะ ร่วงออกมาออกมาแบบนี้แล้วนะครับทุกคนครับนะ เนาะ ทุกคน เดี๋ยวจะเดินสำรวจก่อนทีละห้องทีละห้องก่อนนะ ว่ามันแบบนี้หรือเปล่า เออให้มันปิดไป ตกใจหมดเลยนะครับทุกคน ดูนะครับทุกคนโอ้โห สภาพ เละตุ่มเป๊ะนะ เละเละ เละยิ่งกว่าเละนะครับทุกคน กลัวอย่างเดียวงูนะ โผล่ออกมาแล้วงานงอกเลยนะผมเนี่ย ยิ่งเดือนนี้เป็นเดือนหงายด้วยใช่ไหม เวลานี้เป็นเดือนหงายใช่ไหม นะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดือนหงายเดือนคว่ำ ทุกคน อย่าเพิ่งหนีผมนะไอ้ต้นนี้ต้นอะไรเนี่ย ทุกคนต้นนี้ คือต้นอะไรไม่รู้นะแต่ที่รู้ๆเนี่ย เนี่ยไอ้เปเนี่ยมันมาจากไหนไม่รู้นะ มันก็แปลกนะ เออ มันแปลกตรงที่ว่าแบบ มันไอ้นี่นะ <coughs> โอ้โห น้ำนี่คือแบบ มีใบไม้คลุมไปหมดเลยนะทุกคน เขียวเลย สภาพ เสียงกบเสียงเขียดนี่เต็มไปหมดเลยนะครับทุกคนครับเนาะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ไอ้มันดังแกล้งวะ ใครมันนอนตรงนี้วะ เออ มาผมมาแล้วไม่ค่อยเจอ ตรงนี้มันแปลกๆนะ เมื่อกี้อะไรดังวะ ดังไม่รู้ป่ะ เฮ้ย ใครวะ เอ้า ใครอะ เฮ้ย ใครครับ มันทำอะไรวะ ถ้วยเห็นปะ ชัดไหม ใครอะ ใครครับ นี่จะจัดถ้าผมส่องมากเกินไปนี่เห็นปะมันจะท้องใครวะเนี่ย ฮัลโหล คนหรือเปล่าครับ สวัสดีครับ ใครวะเนี่ย เฮ้ยลุง ลุงครับ ลุง ลุงมานอนตรงนี้เหรอครับเห็นเปลผูกอยู่อ่ะ ใช่ของลุงหรือเปล่า อ้าวเฮ้ย ลุง ลุงครับ เฮ้ย ทำไมตาเป็นอย่างนี้วะ ผีเพราะว่ากู เฮ้ย เชี่ย ลุงครับ ลุง เฮ้ย ลุงครับ ลุงครับ ลุงมาเมื่อไหร่ครับ พี่บอกว่า ลุง เอ้า เฮ้ย ลุง ลุงครับ ลุงครับ เฮ้ย ผีหรือว่าคนวะเนี่ย อันตรายนะเนี่ย หาย ใครวะ ลุงชื่ออะไรครับลุง ลุงมาตอนไหนอ่ะ ลุงครับ เฮ้ย แกมาตอนไหนวะ ทุกคน หรือว่าแกนอนแกนอนอยู่ตรงนี้วะทุกคน ฮะอันนี้เปลของเขาหรือเปล่าวะ เฮ้ย เอ้า ต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือเปล่า อะไรของเขาวะ เฮ้ย เปลของเขาหรือเปล่าวะนั่นน่ะ ผมไม่เจอเด็กนั่นนะแต่ว่าผมเจอลุงคนเนี้ย ลุงแกมาตอนไหนเนี่ย ลุงครับลุงเล่นของเหรอครับ เหมือนลุงกำลัง เป่าคาถาเวทมนต์อะไรสักอย่างอ่ะผมได้ยินวูแววูแว ไม่ใช่ว่าลุงมาเล่นของตรงนี้แหละครับ ทำเป็นก้มหน้าก้มตานะ ไม่พูดไม่จา ลุงครับ ใช่เปลของลุงเปล่าอยู่ข้างหน้าเนี่ย หรือว่าลุงมานอนมา มามามาเล่นของตรงนี้ครับ ลุง ลุงครับ <coughs> ลุงครับ ลุง ลุงครับ ลุงได้ยินผมเปล่าครับ อืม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  ได้ยินกูไหม จะหันก็ไม่หันมันจะลีลาทำไมวะ เอาเอาหันมาละหันมาละดูดิว่าผีหรือคนวะ เต็มเต็มไอ้เหี้ย เฮ้ยทำไมลูกตาแกเป็นไงวะโบโบอ่ะ เฮ้ย ชัดเลย ไอ้เวรเฮ้ย นี่กูเล่นกับอะไรวะเนี่ย ลุง คนลุงลุงเป็นคนหรือเปล่าหรือว่าผีวะ ฮะ ของเข้าตัวหรือเปล่า ลุง เฮ้ย ทุกคน กัดฟันสู้เอาไว้มา พิสูจน์กันไปเลย ทุกคนเดี๋ยวผมกลับบ้านแล้วนะไม่ไหวแล้ว ทุกคน ไปไปเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันวันหลังนะ ใครชอบคลิปนี้ฝากคุณไลค์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ